โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมกันดั้มนะครับ ก็อันนี้นะ เป็นเกมเปิดใหม่เนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์นี้ด้วยนะ เกม CH นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรานะครับ มาดู <laughs> ก็ผมดูตั้งแต่นี้นะ ก็คือดูตั้งแต่ตัวของ แอป แฟนตาซีแล้ว อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์เดียวกันเลยนะ เราก็พิมพ์ชื่อเกมไปนะ ก็มีเหมือนกัน โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของการจัดอันดับนะครับ ตัวที่เขาจัดไว้นะครับ ก็จะมี SSS เนาะ แล้วก็ SS S แล้วก็ A แล้วก็ B นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้เนาะ เดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวแล้วกันเนาะ เกณฑ์นะครับ การจัดอันดับตรงนี้นะสำหรับ tier list เนาะ ก็ความเหมาะสมกับภูมิประเทศนะครับ ก็คือกันดั้มแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเก่งในด่านนั้นๆ หรือว่าลงได้แค่โหมดที่มันเป็นภูมิประเทศนั้นๆนะครับ 2 เลยก็คือมีโล่นะครับ 3 เลยคือมีอาวุธแผนที่นะครับ หน่วยที่ดีที่สุดนะครับ ได้รับจากการหมุนซ้ำก็คือการที่เราสามารถ reroll ได้นะครับ ก็จะมี 2 ตัวเนาะที่เขาแนะนำ มีตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้เลย Gundam Exia นะครับ เป็น UR นะครับ ก็ EX ด้วยนะ เหมาะกับทุกสภาพภูมิประเทศนะครับ ยกเว้นทางน้ำนะครับ ก็แค่แพ้ทางแค่ในส่วนของสภาพแวดล้อมหรือว่าภูมิประเทศเนี่ยที่เป็นน้ำนะครับ มีการโจมตีนะครับ ที่มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็คือตีแรงนั่นเองนะ มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าดีนะครับ มีข้อเสียก็คือเราเอาไปเล่นทางน้ำเนี่ย มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ต่อมาก็คือ Freedom Gundam นะครับ ก็เป็น UR EX เหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกลด้วยนะ ติดตั้งอาวุธแมปมีอาวุธแมปนะครับ ตัวนี้ ลดความเสียหายที่ได้รับจากอาวุธกายภาพนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ หน่วยที่คุณนะครับ ได้รับจากการหมุนซ้ำ ก็คือการที่เราสามารถ reroll ได้นะสำหรับ 2 ตัวนี้เนาะ ถือว่าเป็น 2 ตัวที่ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier list ดีกว่านะครับ ก็คือการประเมินเนี่ย การ reroll เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ อันเนี้ยก็คือเล่นได้ดีนะครับ ยกเว้นในน้ำนะ ใต้น้ำได้นะ ใต้น้ำได้ แต่ว่าน้ำไม่ได้ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ น้ำก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใต้น้ำน่าจะแบบเป็นสามเหลี่ยมอะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า ต่อมาก็จะมีตัวละคร SS เนาะ ที่เราสามารถเอามาเป็นตัว support ให้กับเราได้นะครับ ก็จะมี Phoenix Gundam นะครับ อันนี้ก็คือคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็น้ำเนี่ยไม่ได้ เหมาะกับทุกภูมิประเทศนะครับ ยกเว้นน้ำ เราอาจจะเอาตัวนี้ออกไปก็ได้นะ เพราะว่าเราอาจจะเอาตัวที่มันเล่นกับในน้ำได้ดีไหม โอ้โห ในน้ำนี่คือแบบไม่ค่อยมีตัวอะไรเลยเนาะ นะครับ อาจจะหาตัวที่มันเล่นในน้ำมาหน่อยก็ได้ หรือว่าอาจจะหาในอนาคตก็ได้นะ หรือว่าจะเอาแค่ตัวที่เขาแนะนำก่อนนะครับ ก็เนี่ย อันเนี้ยหาง่ายสุดแล้ว ที่เหลือเราก็จะรีหาตัว support มาสักตัวหนึ่ง หรือว่าเอา Freedom Gundam ก็ได้ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวเนาะ ตัวนี้นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลเนาะ แล้วก็มีการฟื้นฟู HP ทุก turn นะครับ ส่วนกันดั้มเอเรียลนะครับ อันนี้มีการฟื้นฟูพลังงานด้วยนะเพิ่มพลังงานสูงสุดนะครับใครเป็นสายนี้ก็เลือกไว้ได้นะ แล้วก็ Crossbone Gundam นะครับ อันนี้ปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศได้ดีนะครับ ประเภทการโจมตีมีพลังยิงที่ยอดเยี่ยมนะครับ ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับระยะใกล้นะครับเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับ ลดความเสียหาย ผมว่าถ้าเป็นผมผมเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเอามาฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ระดับ S นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนมากตัว UR เนี่ย เราเอาแค่นี้ดีกว่า 5 ตัวเนี่ยนะครับ เรารีหาตัวเนี้ยรีโลได้ที่เหลือเนี่ย เราสุ่มได้ก็เล่นได้เลยนะครับ อย่างน้อยก็เอาสัก 2 ตัวเนาะเอา TR SSS เนี่ยเอาตัวเนี้ยคู่กับตัวนี้ก็ได้ หรือว่าตัวเนี้ยคู่กับตัวอื่นๆก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเราเนาะจะหาได้นะครับ หรือว่าเอา 2 ตัวนี้คู่กัน แล้วก็หาอีกสักตัวหนึ่งอะมา support ก็ได้ ถ้าเราดวงดีหน่อยเนาะโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เห็นปะแต่ละด่านเนี่ยมันก็ดีบอกว่าเฮ้ย ตัวไหนที่มันใช้งานอะไรได้บ้างเนาะ การรีก็ไม่ค่อยยากนะรีเราสามารถ กดเนี่ย ลบข้อมูลเลยได้นะ ก็ถือว่าง่ายนะครับรีง่ายอยู่ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยรีกันได้ทุกคนนะตอนนี้คือผม กำลังโหลดอยู่ <laughs> อันนี้ก็คือ tier list นะครับเนาะก็สามารถเอาไปดูกันได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ เกม CH เขาได้มีการเขียนเอาไว้เนาะมีคนมาเขียนเอาไว้นะครับโอเค ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้เนาะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับ